Start Recording ฮะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยานะครับตามปกคลิปและตามชื่อคลิปไปเนาะจะไปวัดบางกระทิงกันนะครับเพื่อไปดูพระนะฮะไปเนี่ยผมสามารถเดินไปได้เลยเพราะมันไกลมากนะครับทุกคนไปเดินไปกันครับนี่ครับเดินมาตรงนี้ฮะเดินมาใกล้ๆก็เจอสะพานแล้วครับแล้วก็นะฮะป้ายวัดบางกระทิงนะครับอ่ะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ภูมินะครับผม
สวัสดีครับ
นี่นะครับคนที่จะพาเรามาดูนะครับแล้วก็ที่มาของหน้าปกคลิปว่าทำไมพระถึงแพงด้วยแล้วก็มีที่มายังไง
อ๋อ เอาจริงๆแล้วอะเรียกว่ามาครั้งเดียวมั้งตอนเด็กๆอะ
ทำไมถึงเคยมาวัดบางกระทิงดีกว่า
คือเคยมาเพราะงานขาวดำจะเล่าให้ฟังทำไมถึงวันนี้ถึงอยากมารู้ป่ะ
ครับผม
เพราะว่าพี่อะได้พระ
อือฮึ
มาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นพระเครื่อง
ตั้งแต่เด็กๆเลย ครับพี่
แล้วรู้แค่ว่าเป็นหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง
อือหือ
แต่ก็ยังไม่ได้แบบรู้จักอะไรมากมายใช่ป่ะแล้วพอคราวเนี้ยโตขึ้นก็เริ่มศึกษาแล้วเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยจำได้ว่าเคยมาแล้วอยู่แค่ตรงข้ามแม่น้ำจากบ้านคุณปู่คุณย่าเอง
ใช่ก็คือบ้านอยู่ตรงข้ามเลยแล้วฝั่งเนี้ยก็เป็นวัดบางกระทิงแล้ว
เออ
เดินมาใกล้มากนะทุกคน
ใช่
100-200 เมตรครับใกล้มาก ก็คือเรียกว่าพระของพี่ภูมิเนี่ยได้ส่งตรงมาจากคุณปู่เลย
<laughs> ใช่แล้วที่สำคัญคือหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเนี่ยหลายๆคนอ่ะเขาก็จะรู้จักกันในส่วนของเรื่องคงกระพันชาตรี
อือหือ
เออ
อึดถึกทน
ประมาณนั้นคงกระพันชาตรี
นะครับสำหรับใครที่อยากอึดถึกทนนะทุกคนอย่าลืมนะครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับ
แต่ทีนี้หายากแล้วครับ
ตอนนี้หายากแล้ว
หายากแล้วครับ
แต่หายากแต่เราก็มีนะพี่
ก็ใช่พี่มีไง
<laughs> ครับพี่
หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงอ่ะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ
อ่าฮะ อยุธยา
ใช่วัดเนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วครับ
โอ้
ถ้าพี่ไปขอความรู้มานะตั้งแต่สมัยอยุธยาน่าจะตอนกลางแล้วก็ตอนปลายเดี๋ยวประมาณนะนี้พี่ไม่แม่นนะ
อือฮึ ครับพี่
มาถึงที่แล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนครับด้านบนเลย
ถอดรองเท้าครับผม อ๋อนี่นะครับเข้ามาในวัดสักพักก็จะเจอกับหลวงพ่อโตนะครับใหญ่มากครับ อ๋อพ่อเป็นเด็กวัดเก่าที่นี่เหรอครับ <laughs> อ๋อพ่อบวชที่นี่เลยโอ้โหสุดยอดด้านหลังพระนะครับก็จะมีนี่นะฮะรายชื่อผู้บริจาคสร้างรูปเสมือนนะฮะโอ้ นี่ครับพี่ผมก็ไหว้พระต่อเลยนะครับแล้วก็มีคาถาบูชาให้นะครับ นี่นะครับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผม ตรงหน้าเราแล้วนะครับประวัติการสร้างรูปเสมือนนะฮะ
พระเครื่องใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
พระเครื่องคืออย่างนี้อันนี้พี่เอาติดมาแล้วสององค์เมื่อก่อนเนี่ยคาดว่าหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงอ่ะกุแล้วก็คือกุสมัยอยุธยาเนาะสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา
โอ้ ขอดูใกล้ๆนิดนึง
สร้างตั้งแต่สมัยกุอยุธยา ประมาณอยุธยาตอนกลางหรือตอนปลายนี่แหละแต่ว่าเท่าที่พี่ศึกษามาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์อะครับแต่ว่าอีกกุหนึ่งอะบางคนก็เรียกว่ากุรัตนโกสินทร์กุใหม่อะไรเงี้ยครับซึ่งวันนี้อันนี้ก็ขนลุกเหมือนกันนะก็คือมาอ่านป้ายประวัตินะครับบอกว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยท่านได้มาที่นี่เนาะแล้วก็จัดสร้างหลวงพ่อโตขึ้นมาก็จะเป็นกุใหม่คือกุนี้ฮะ
อืม
นี่ครับ
โอ้สวยมากครับองค์นี้
อันนี้คือองค์ที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านได้ มาที่นี่ฮะวัดบางกระทิงพักจำพรรษาอยู่ที่วัดบางกระทิงครับแล้วก็ได้เนี่ยครับสร้างเพิ่มเติมอีกจำนวนมากพอมารู้ประวัติแล้วขนลุกเลยสององค์นะฮะองค์นี้กุอยุธยาเก่าโบราณมากอันนี้สมเด็จพุทธจารย์โต
อืม อ่าฮะ
ตอนที่ท่านพักจำพรรษาที่นี่ครับแล้วก็จัดสร้างเพิ่มเติม
แล้วถามเรื่องพิมพ์ได้ไหมฮะเรื่องพิมพ์พระเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่พี่ถามคุณปู่ที่มาเนาะหลวงพ่อโตจะมี2พิมพ์นะครับจะมีพิมพ์ปางมารวิชัยแล้วก็พิมพ์สมาธิ
ครับผม ก็คือสองพิมพ์ที่พี่ถืออยู่
อันนี้มีแต่ปางมารวิชัยครับ
อ๋
มีสององค์นี้เป็นปางมารวิชัยครับ
อ ครับผม
เขาบอกว่าอย่างนี้
ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนอะตอนที่วัดนี้สร้างขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็จัดสร้างพระตอนแตกกุอะครับตอนแตกกุออกมาก็เจอพระหลวงพ่อโต
ครับ
แต่ว่าที่พิเศษไปกว่านั้นฮะมีกุน้ำด้วย
กุน้ำ
กุน้ำคืออะไร ก็คือแต่ทางหน่วยงานราชการนะครับเขามาขุดคลองเห็นองค์หลวงพ่อโตครับติดอยู่กับเลน
ฮะ
ติดอยู่กับเลน
ติดอยู่กับเลน
อยู่กับดินแสดงว่าพระผ่านการแช่น้ำมาด้วยนะ
โอ้องค์ไหนครับ
คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นรุ่นกุอยุธยาครับที่มีอยู่ในกุน้ำจากที่เราเดินมาจากทางด้านนู้นนะครับแล้วเรากำลังจะเดินไปนะครับเพื่อจะไปถ่ายอีกที่หนึ่งเนาะแต่เรามาเห็นป้ายนี้ก่อนนี่ครับมีประวัติวัดอยู่ครับสร้างขึ้นน่าจะแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับโหแบบเก่าแก่มากเลยนะครับแล้วพระที่ผมบอกเนี่ยกุน่าจะอยู่มา300กว่าปีถึง400กว่าปีแล้วนะฮะซึ่งเก่าแก่มากๆนั่นหมายความว่าพุทธศิลป์เนี่ยก็ตั้งแต่สมัยอยุธยากันเลยทีเดียวนะฮะ
องค์นี้เลย
สุดยอดมากฮะขนลุกเลยไปครับไปกันต่อครับพี่เพิ่งนึกออกเนาะว่าหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงอะครับไปศึกษาเพิ่มเติมนะเขาบอกว่าองค์พระครับน่าจะถอดแบบมาจากหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงอะครับที่อยู่อยุธยาเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพขึ้นแล้วกัน
อ่ะได้ตรงนี้นะ
<laughs> จะพูดถึงเรื่องตำบลหัวเวียงรู้ไหมทำไมถึงหัวเวียง
<laughs> ทำไมพี่ทำไม
อันเนี้ยพี่ไปถามมากับผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกงี้ชื่อว่าหัวเวียงอะเพี้ยนมาจากคำว่าหัวเวียงรู้ไหมทำไมต้องหัวเวียง
ทำไมต้องหัวเหวี่ยงพี่
สมัยก่อนพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยพม่าก็มาลุกลานใช่ไหมมาตีกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมแล้วคราวนี้ชาวบ้านก็เลยเหมือนกับดักแอบแถวพื้นที่นะดักฟันคอแล้วก็เหวี่ยงหัวก็เลยเรียกว่าหัวเหวี่ยงเหวี่ยงหัวอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องจริงเปล่าเพราะพี่อะไปถามมาจากคนเฒ่าคนแก่
แล้วก็พี่มีพระอะไรอีกไหมครับ
มีอยากรู้ไหม
อยากรู้พี่
ต้องติดตามต่อฮะ
ไปเกริ่นไว้ก่อนได้ไหม
ยังไง
เกริ่นไว้ก่อนได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างนี้พี่มีพระแล้วพี่จะพยายามไปหาเรียกว่าวัดไปหาวัดอย่างเช่นหลวงพ่อโต
เรียกว่าไปสอบประวัติไปดูเหมือนไปเรียนประวัติศาสตร์กับพระองค์นั้นๆใช่ไหมพี่เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน
ถูก โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ